มาดูแว็กซี่
เหมือนต้องร่องมันน้อยว่ะ
ไหน
ร่อง
อันนี้ร่องรถไถไงที่เรายกไว้
ใช่ดิเนี่ย
ไม่น้อยแล้ว แว็กซี่นะฮะเดี๋ยวเราฝนตกชุ่มฉ่ำ 2-3 วันแล้ว พามาดู
หัวหมดเลย
โอ้โหหมาคุยหมดเลยนะครับแปลงนี้ เสียหายหลายหมื่นฮะ นี่เดี๋ยวป้าผมจะพาไป คุยดูสร้างความมั่นใจว่า
นั่นไม่ถึงไม่นั่นนั่นเลย
แว็กซี่ ของเรามีหัว ทำไมมันถึงน้อยเพราะว่าหมาคุยขึ้นมานะฮะแล้วก็ ถ้าหัวมันออกนอกดินมันจะไม่โต นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ดูดิ เห็นไหมดูต้นดิดูความยาวมันยาวออกมาเลยเรามองอ่อนออกเลยไหมเนาะเนี่ยเห็นไหม นี่หัวชนเลยนะครับนี่ ถ้าเป็นไม่ได้นะใครเจอแบบนี้ก็กบๆหน่อยนะ มันจะโต เห็นไหม
ไปบ้านไปเลี้ยงน้ำมันกัน
โอ้หมาคุยหมดเลย เอาต้นไหนครับเดี๋ยววันนี้ก็ คุยให้ดูสักต้นแล้วกัน เข้าไปข้างในหน่อยไหม นี่ไหมดินแยะ ใช่อะไรลมพัดเอียง
ข้างในก็มีตั้งสองต้นทั้งนั้นเลยนะ
ไปดูสองต้นใหญ่ๆนู้นเลย นะ นี่ พามาดูนะครับ
นะ
เอาต้นไหนครับ เอาต้นนั้นละหญ้าถอนหญ้าด้วย นะเจอกิ่งแบบนี้ก็หักออกนะฮะเนี่ยพวกนี้แต่ความจริงมันมีหัวนะเนี่ย
ล้างมือเมื่อกี้เอามือเปื้อนเลย
เอา ล้างมืออีกแล้วครับ วันนี้จะพามาขุดคุยนะครับของป้าผมนะครับเป็นมันแม็กซี่อายุประมาณ8 เดือน นิดๆนะครับ ปลูกเสร็จเมื่อประมาณวันที่ 23-24 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
ไม่มีหัวเลยเนี่ย
2568 นะครับคุยไปสักพักก็ไม่เจอหัวเลยนะครับตอนนี้
<laughs> เนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้ว คุยไปผ่านไป คุยไป ยาวไป นะฮะ เห็นไหมครับมาแล้วหัวที่หนึ่งนะฮะ เริ่มยาว ใช้ได้ นะครับ โอ้ยาวนะฮะ ได้อย่างที่หนึ่งคือความใหญ่และความยาว นะฮะต้นนี้ก็2กิ่งนะครับ ความสมบูรณ์ก็น่าจะโอเค ในระดับหนึ่งครับ นะฮะ เจอแล้ว2หัว
มันมีชั้นเดียว
โอ้ยาวนะฮะ ยังกลัวครับหัวยาวนะฮะตอนนี้มันก็กำลังลงหัวนะฮะเป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าฝนก็โปรยปลายออกมานะครับ หัวที่3ไม่มี ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ วันนี้คุยอีกแล้ว ก็วางเป้าไว้นะครับ 6-7 ตันนะฮะ ความฝันของคนทำมัน ตอนนี้ก็ยังไม่เจอหัวเลย นะครับ ก็ยังเงียบอยู่ บางทีถ้าเกิดว่าเราจิ้มลึกเนี่ย หัวมันก็ลงลึกนะฮะ เราจิ้มลึกหัวมันก็ลงลึก ฮะแล้วเราจิ้มตื้นมันก็ตื้น ตามไปนะฮะ เพิ่งเจอ2หัวกับอีกจุดๆ3หัวฮะ
มีหัวเลย
ตีซะ3หัว ต้นนี้
ไม่มีหัวเลยเนาะ
มันต้องมีอีกเห็นไหมหัวมันลึกนะฮะน่าจะจิ้มลึกนะฮะ นะหัวที่4มาแล้ว หัวเล็กนี่เราไม่นับนะนี่มันเป็นลูกออสเราไม่นับนะก็กำลังโตเหมือนกัน4หัวนะครับ แต่หัวใหญ่4หัวแล้ว มีซ้อนอีกสักหัวไหม ซ้อนไหม
แถมมันทำไมเป็นชั้นๆเลย
ไม่รู้พันเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องเอาพันไปเจียวไว้สักแปลง มันไม่มี ตรงนี้
มีไหมอีกสักหัวก็5หัวนี่ก็รอนะ นี่ใช่ไหมเนี่ย มันก็ยังแน่นอยู่นะ เจอไหม
เจอแต่ใหญ่ๆพอแค่นั้น
เจอแล้วแต่ไม่รู้ใหญ่หรือเปล่า ไหน ใหญ่เห็นไหมฮะ บอกแล้วมันต้องมีนะหัว เห็นไหมนี่ ดูดีๆนะภาพเห็นไหม
หัว
โหสองหัวมาเห็นไหมฮะถ้าเกิดใครจิ้มลึกเนี่ยมันก็จะแบบว่าหัวมันก็จะลงลึกนะครับ ไม่ต้องตกกระจายไปนะฮะ เดี๋ยวดูครับมันก็อาจจะมี2ชั้นนะฮะ นี่มันก็ไม่น่าผิดหวังเท่าไหร่ เห็นไหมมันก็ใหญ่นั่นนะ แน่นนะ ตรงนี้ก็ต้องมีเนี่ยเชื่อไหม ถ้าเราขุดดีๆ เดี๋ยวไปเจอกันตอนขุดเลยดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย เพราะว่ามันก็ไม่ขี้เหร่นะฮะแว็กซี่ถ้า5-6หัวขึ้นเนี่ย ไม่ต้องไป ซีเรียสฮะเดี๋ยวมันใหญ่เสร็จปั๊บมันหนัก5หัว6หัวก็5-6โลแหละจริงๆบวกลบเลยนิดหน่อยอ่อนนิดหน่อย อยากจะดูตรงนี้อีกแต่ก็เดี๋ยวนับเนี่ยนะ1นะนี่ใหญ่ใช่ไหม1เดี๋ยวขอเห็นนะครับ นี่ อันนี้ก็ใหญ่นะเนี่ย มันลงนี่ลงไปล่างนี่2เอาแค่พอเห็นพอ ดูหัวนี้นี่ฮะ
เนี่ย
นี่หัวหนึ่ง3นี่นะฮะ แล้วก็4 5 6ลูกออสนี่ไม่ต้องรับนะฮะ อาจจะมีตรงนี้อีกก็ได้ นี่ก็คุยกันได้เลยว่าต้นนี้ก็จิ้มลึกนะฮะทำให้มันลงหัวลึกนะครับ มันนี่จิ้มแค่10 เซนพอ นะฮะ วันนี้ก็ ฝากไว้สำหรับคนที่ทำแว็กซี่นะฮะทำให้มันต้นใหญ่ๆ
หมกเลยนะบอกหมกนะ
หมกเลยครับผม ขุดแล้วก็หมกนะไม่มีอะไรทำมาช่วงนี้ว่างก็เลยขุดหมกขุดหมกนะฮะ
หัวมันใหญ่
นี่ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นของแปลงนี้ที่น่าเป็นห่วงก็คือ หมา
หมาคุย
คุยทั่วแปลงนะครับ แล้วก็แบบว่า ถ้าเกิดว่าหัวมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยลงหัว
หัวมันจะไม่โต
ใช่ หัวมันจะไม่โต มันจะหยุดกันลงหัวเลยชะงักเลยบึกเลย ฮะ
มันใหญ่ดีจ้ะ
เห็นไหม ก็5 6หัว7หัวทั้งหัวเล็กๆ อาจจะมีหัวข้างล่างอีกเพราะว่า โซนนี้อาจจะเป็นที่คนจิ้มอาจจะเซปุ๊บค้ำปั๊บมันก็ลึกหน่อย นะฮะ นี่เห็นไหม
หัวเนี่ยนะ
ไหนมีมันต้องมี มันก็ไปลงหัวอื่นแทน ฮะ
มันคุยไอ้โถนมันคุยมันต้องมีไอ้โถนมันใส่อย่างนี้เนี่ยหัวโตเหมือนกันเนี่ย
เนี่ย 2 ตัวนะฮะเห็นไหมโตไหมโต
โตดิ
โอเคนี่ก็หัวโตนะครับเดี๋ยวหมกเลยครับมันจะต้องคุยแล้วพอแล้ว มั่นใจว่ามันของเราใช้ได้แน่นอนปีนี้นะฮะ วันนี้ตาบอกจะได้ไหม3 ตันว่างั้น ผมก็5-6 ตันแหละผมอะความฝันผมอะ ขั้นต่ำ เนาะ ถ้า5-6 ตันก็พออยู่ได้ถ้า7 ตันถือว่ายิ้มได้
แจ๋ว3 ตันได้เยอะเลยนุ๊ก
ครับ3 ตันก็ยังได้เยอะเลยฮะถ้าเรา5-6 ตันล่ะ ก็ดูคุยดิไม่ผิดหวัง
มันเขาไม่ดียังได้เป็น3 ตัน
ใครไม่ปลูกก็ ทำอย่างอื่นไปนะครับ ผมก็เรื่อยๆอ่ะครับ อันนี้มันก็ ถามว่าขุดได้ไหมก็ขุดได้แล้วแต่ยังไม่ขุดเพราะว่า รอเวลานะครับ ให้หัวใหญ่อีกสักน้อยหนึ่งเพราะว่าปีนี้ ฝนชุกมาก ตกแทบทุกวันนี่ก็ตกมา2 วัน3 วันซ้อนแล้วเนี่ย ตกทั้งกลางวันกลางคืนโอ้ย ตกอะไรนักหนา ไม่ตกแล้วก็บนตกแล้วก็บน นะครับเนี่ยเห็นไหม หมาคุ้ยหมดเลยนะครับ ฝากไว้นะฮะระยะการจิ้มลึกนะใหญ่เกิน10 เซนนะ3 ตา 3 ตาอย่างเงี้ย1 2 3แค่นี้พอ10 เซนเนี่ย จิ้มลงไปดินเสมอนี่ปั๊บ หัวก็จะออกตามนี้ฮะ ล่างจะออกตามนี้แหละ ตามตาเนี่ย สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ